ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ วันนี้พระอาจารย์พระครูบดีกาหนูเพียรนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นำเอาปัจจัยจากพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ มอบให้นะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ ไปกับไวยาวัจกรของวัดนะครับ ทิดเบิ้มนะครับ และก็คนขับรถนะครับ ช่วยซื้อนะครับ แล้วก็นำขึ้นรถนี่นะครับนี่ เด้อนะครับ
เด้อบัดนี้
นี่ผักผลไม้นะครับ นี่นำลงไปเยอะแล้วนะครับ นี่โน่นนะครับ นี่นะครับนี่ 15 วันไปครั้งนะครับ มาถวายพระนะครับ
ไอ้ที่ขอตัวช่วยผู้หนึ่ง
ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ นำกลับมาแล้วก็ให้แม่ขาวแม่ชีปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับนี่ อาศัยกำลังจริงๆ นะครับนี่ เด้อ กับผมอาตมาภาพนี่คงได้แต่มองนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่จะเบาเด้อนะครับนี่ 20 กิโลได้บ่นี่
ประมาณครับ
ประมาณเนาะ โอ้ย นะครับ เป็นที่เขาค้อนะครับ รถใส่กะหล่ำนี่วิ่งนี่เนาะ โอ้ย นะครับ ใส่ จังว่าเหลียวเบิ่งมันแล่นได้จังได๋ รถเฮารถเป่าแท้ๆ ยังไปยากอยู่ เด้อนะครับ เขาคงชำนาญกับพื้นที่นะครับ ทั้งภูเขาทั้งทางโค้งนะครับ วิ่งฉิวเลยนะครับ หอมนะครับนี่ นะครับ หอมนะครับนี่ หอมแท้ๆ นะครับ
บอกเลยว่าบ่หน้าบึ้งบ่เว้านำเทื่อล่ะ